สวัสดีครับเด็กๆ เป็นไงกันครับ สบายดีไหมครับ วันนี้มาเจอครู A นะครับ ในรายวิชาสุขศึกษานะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่ง มีทั้งหมดอยู่ เจ็ด สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ซึ่งพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งสายพันธุ์ที่เราเจอเนี่ยคือสายพันธุ์ที่เจ็ดนะครับ เรียกว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ นะครับ หรือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ อันนี้ในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ วิธีการป้องกันตนเอง และก็ห่างจากสังคมว่าเราจะอยู่ร่วมกันยังไง เรามาดูของตนเองก่อนนะครับ อันดับแรกเลย เราต้องมาออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายของเรา วิ่งจ็อกกิ้งอยู่กับที่ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมีลูกฟุตบอลก็เตะเล่นที่บ้าน ต้องออกกำลังกายด้วยตนเอง อย่ารวมกลุ่มกันนะครับ นะครับ กินอาหารก็กินอาหารที่มีประโยชน์ กินร้อนนะครับ ใช้ช้อนกลาง อย่าพยายามหลีกเลี่ยงใช้ อย่าใช้ช้อนร่วมกันนะครับ แล้วก็นอนหลับให้เพียงพอ อันนี้คือภูมิคุ้มกันของตนเองก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดู เวลาเรา อยู่ร่วมกันสังคมเนี่ย นะครับ การเว้นระยะห่างนะครับ เวลาเราอยู่พักอยู่ที่บ้าน เรารู้สึกว่าไม่สบาย นะครับ ก็ รีบไปหาหมอ ซึ่งรู้สึกไม่สบายยังไง อาการหากมีไข้เนี่ย สามสิบเจ็ดจุดห้า เอาละต้องไปหาหมอละบอกพ่อบอกแม่ หรือมีอาการเจ็บคอนะครับ ไอ มีน้ำมูก หรือหายใจหอบอย่างเงี้ย คือต้องต้องรีบไปหาหมอละบอกผู้ปกครองนะครับ เว้นระยะห่างจากผู้คน ห่างกันหนึ่ง หนึ่งเมตร สองเมตรนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะครับ เพราะเชื้อเหล่านี้เรามองมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นะครับ หลีกเลี่ยงการ จากการจับมือ จากการกอด อยู่ ในชุมชนที่แออัดเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงละ นะครับ เพื่อป้องกันตนเองนะ หมั่นล้างมือให้ให้สะอาด นะ ใช้เจลล้างมือด้วยน้ำสบู่ง่ายๆเลย เวลาเราหยิบจับอะไรเนี่ย เราล้างมือด้วยน้ำสบู่นะครับ เวลาออกไปไหนก็ใช้ผ้าปิดจมูก นะครับ เวลาจามเวลาไออะไรต่างๆนะครับ ก่อนหลังรับประทานอาหารก็ล้างมือ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนอยู่แล้วนักเรียนทำได้นะครับ แต่ว่าเราเพิ่ม เพิ่มความละเอียดอ่อนเข้ามาอีกนะครับ ในการเฝ้าระวังตนเองนะครับ เวลาเราออกไปไหนเนี่ยก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยอนามัยนะครับ ไม่ใช่เราบอกว่า ไปตลาดแป๊บเดียวนะครับ หรือไปซื้อร้านขายของใกล้บ้าน สิบเมตร ยี่สิบเมตร ไม่ต้องใส่ อันนี้ ไม่เอานะครับ เราต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันนะครับ หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในสถานที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อไวไวรัสนะครับ ซึ่งตอนนี้เขามี พรกฉุกเฉินนะ ห้ามรวมกลุ่มกันนะครับ เราต้องสังเกตตัวเองนะครับอย่างที่ครูบอกว่าถ้าหากมีอาการไข้แต่ไม่ใช่ว่าเราเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ตากแดดมา แล้วมาบอกว่าโอ๊ยตัวร้อนเป็นไข้แม่ดูตัวร้อนอันนี้เราต้องดูตัวเองก่อนนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปตกใจนะครับแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นไข้ขั้นเนื้อขั้นตัวนานจังเลยทำไมตัวร้อนรีบบอกผู้ปกครองนะแล้วก็พาไปหาหมอนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ในการแนวปฏิบัติ เรื่องของไวรัส โควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งวันนี้ในชั่วโมงแรก นะครับคุณครูก็มี เรื่อง นะครับเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมาพูดมาสอนให้กับนักเรียน นะครับซึ่งไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย มันทั่วระบาดไปทั่วโลก เราอย่าไปคิดว่าเออ เราอยู่ที่บ้าน เราเราอยู่ในหมู่บ้าน เราอยู่ที่ไหนก็ตามเราคิดว่าปลอดภัยแล้วนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยให้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับคือการดูแลตนเอง ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะกินอาหารที่มีประโยชน์ นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับจากผู้คนเยอะๆนะครับอย่างที่ครูบอกมานะครับก็ สิ่งเหล่านี้มัน มันเริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้นนะครับไม่ว่าที่ไหนก็ตามอย่างครูเนี่ยครูก็ป้องกัน ในขณะเดียวกันที่ครู อัดคลิปวิดีโอสอนเนี่ยครูก็อยู่ในห้องอยู่คนเดียวไม่ให้ใครเข้ามารบกวน นะครับซึ่งครูอยู่ในห้องนะครับก็จะใช้เวลา อันน้อยนิดเนี่ยให้มีคุณค่าให้มากยิ่งขึ้นซึ่ง ก็จะอัดคลิปวิดีโอนะครับสอนให้กับพวกเราในในในทุกๆเรื่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะฝากเรื่องของการป้องกันของโควิด สิบเก้า แล้วก็การดูแลตนเองนะครับ ก็ขอฝากให้กับ ลูกๆทุกคนนะครับ ออกกำลังกายนะครับดูแลสุขภาพตนเองให้ดีนะครับ แล้วเดี๋ยววันที่หนึ่งกรกฎาคมเราก็มาเจอกัน สำหรับชั่วโมงชั่วโมงหน้านะครับเราก็จะมาเรียนใน เรื่องต่อไปอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด็กๆนะครับสวัสดีนะครับ